สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้เที่ยวญี่ปุ่น .com จะพาไปเที่ยวคิวชูตอนเหนือกัน เราจะเช่ารถขับเที่ยวทั้งหมด 4 จังหวัดก็คือ ฟุกุโอกะ นางาซากิ ซากะ และโออิตะ ใช้เวลาทั้งหมด 6 วัน จะไปไหนกันบ้าง ตามมาเที่ยวกันเลย หลังจากบินลงที่สนามบินฟุกุโอกะทำการเช่ารถเรียบร้อย เรามุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรก นั่นก็คือริมชายฝั่งทะเลฟุตามิโนอุระ ซึ่งมีจุดถ่ายรูป IG Spot ที่กำลังฮิตในหมู่คนญี่ปุ่นอย่าง ชิงช้าต้นปาล์มคู่ ต่อมาเป็นเมโอโตอิวะหรือหินแต่งงานที่ผู้คนนิยมมาขอพรเรื่องของความรักกัน มาเมืองอิโตชิมะทั้งทีต้องจัดมื้อกลางวัน เป็นของขึ้นชื่ออย่างหอยนางรม เมืองนี้เป็นเมืองที่มีคาคิโกยะ หรือกระท่อมย่างหอยนางรมกระจายอยู่ทั่วเมือง เรามากินกันที่ร้านไดโคคุมารุ อิ่มท้องแล้วก็ขึ้นรถไปเป้าหมายต่อไปที่จังหวัดนางาซากิ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง ก็ถึง House Ten Bosch theme park เมืองจำลองสไตล์ยุโรปที่ทุกคนรู้จักกันดี มีมุมถ่ายรูปยอดนิยมอย่างกังหันลม ทุ่งดอกไม้ อีกทั้งยังมีเรือให้นั่งชมบรรยากาศโดยรอบอีกด้วย มาช่วงปลายปีแบบนี้มีการประดับประดาไฟในธีมคริสต์มาส การแสดงบนเวที และยังมีตลาดคริสต์มาสให้บรรยากาศเหมือนเดินเล่นอยู่สักเมืองในยุโรปเลย มื้อค่ำสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน แนะนำเมนูกุ้งและเห็ดในน้ำมันมะกอก เป็นเมนูอาหารสเปนที่ชาวญี่ปุ่นชื่นชอบ เพราะดีต่อสุขภาพนั่นเอง คืนนี้เราเข้าพักที่โรงแรมโฮเทลนิโก้เฮาส์เทนบอชใกล้ๆกับ theme park เลยนะ ช่วงเช้าของวันที่ 2 เรายังอยู่กันที่นางาซากิ ออกเดินทางไปเพร์ลซีรีสอร์ทเพื่อไปล่องเรือชมหมู่เกาะคูชิคุชิมะที่เมืองซาเซโบะ เรือที่โดยสารวันนี้ชื่อมิไร เป็นเรือโจรสลัดสีสันสดใส ภายในเรือมีการตกแต่งในธีมเรือโจรสลัดทั้งหมด น่ารักสุดๆ ล่องเรือโจรสลัดเสร็จแล้วที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่อีกด้วย ชื่อว่าอุมิคิระระ เดินเล่นชมชีวิตใต้น้ำของสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่ที่คูชิคุชิมะ ชมการแสดงปลาโลมาและสีสันของแมงกะพรุน กิจกรรมห้ามพลาดของที่นี่คือการทดลองหาไข่มุกในหอยมุก เมื่อเราเจอไข่มุกแล้ว จะมีการทำนายความรักโดยดูจากสีและรูปร่างของไข่มุกที่แกะออกมา มื้อเที่ยงวันนี้ขอฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารด้านหน้าอควาเรียมเลยละกัน เมนูแนะนำคือเลมอนสเต็ก ช่วงบ่ายมุ่งหน้าสู่จังหวัดซากะ แวะชมเครื่องปั้นดินเผาฮาซามิยากิ และทำเวิร์กช็อปตกแต่งเครื่องปั้นที่เราเลือกด้วยสติกเกอร์แบบพิเศษ เมื่อตกแต่งเสร็จแล้วทางร้านจะนำเครื่องปั้นไปเผา และจัดส่งให้เราถึงบ้านเลย สำหรับเครื่องปั้นของเมืองฮาซามิมีชื่อเสียงไม่แพ้เมืองอาริตะและเมืองอิมาริเช่นกัน ปิดท้ายวันกันที่เมืองอุเรชิโนะอองเซ็น มีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง 1,300 ปี เป็นหนึ่งใน 3 อองเซ็นที่ดีที่สุดของญี่ปุ่น ที่แช่แล้วผิวสวย และโรงแรมที่เราเข้าพักกันในคืนนี้คือที่พักสไตล์เรียวกัง อุเรชิโนะคังโคโฮเทลไทโชยะ มื้อเย็นทางโรงแรมจัดอาหารคอร์สแบบไคเซกิ มีอาหารทะเลจากคาบสมุทรอาริอาเกะ และอาหารจานหลักเป็นเนื้อซากะนั่นเอง มาต่อกันวันที่ 3 เลยนะครับ เช้านี้เราไปสถานที่ที่มาถึงซากะและต้องไปเช็คอินให้ได้นั่นก็คือศาลเจ้ายูโทคุอินาริ เป็นหนึ่งใน 3 ศาลเจ้าอินาริที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น เช่นเดียวกับฟูชิมิอินาริในเกียวโต ผู้คนมักจะมาขอพรเรื่องความสำเร็จในด้านธุรกิจและการค้าขายกันที่นี่ มื้อเที่ยงของเราวันนี้เป็นเนื้อซากะ เมนูที่สั่งเป็นสเต็กเนื้อซากะ A5 อร่อยแบบละลายในปากเลยล่ะ เรามาเยือนโรงงานกระดาษสาญี่ปุ่น กระดาษสาวาชิของที่นี่ทำจากใบโคโซะ กระดาษมีความบางแต่ว่าทนทาน และที่ร้านฮิเซนาโอวาชิมีเวิร์กช็อปให้ลองทำพัดด้วยนะ เลือกกระดาษสาวาชิที่ชอบ 3 แผ่น จากนั้นแปะกระดาษเพื่อให้เกิดลวดลายบนพัดตามชอบ เสร็จแล้วก็เอากลับบ้านเป็นที่ระลึกได้เลย กิจกรรมปิดท้ายของวันนี้ไปล่องเรือกันที่เมืองยานากาวะ ชมวิวเมืองเก่า อาคารโบราณทั้งสองฝั่งคลอง ตลอดทางยังมีต้นหลิวที่ลู่ไปตามลม น้ำในคลองใสจนเห็นปลาว่าย ในช่วงฤดูหนาว โต๊ะที่นั่งจะเป็นโต๊ะโคทัตสึ หรือโต๊ะที่มีฮีเตอร์ติดตั้งไว้ด้านใน ทำให้ไม่หนาวเลย ฝากท้องมื้อเย็นกันที่ร้านยูเกนเมืองคุรุเมะ เป็นเมนูไก่ย่างเสียบไม้ ร้านยากิโตริที่นี่เป็นที่นิยมในฟุกุโอกะมาก มีจำนวนร้านเยอะกว่าราเมงซะอีก กิจกรรมแรกของวันที่ 4 มาเก็บสตรอเบอรี่สดๆกันที่ฟาร์มอิจิโกะคิราริ ช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ทางฟาร์มแนะนำเป็นพันธุ์คาโอริโนะที่มีกลิ่นหอมหวานและไม่มีรสเปรี้ยวเลยสักนิด เราสามารถนำสตรอเบอรี่ที่เก็บสดๆใส่เพิ่มลงไปในไดฟุกุได้อีกด้วยนะ จากนั้นใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงมุ่งหน้าไปยังเมืองฮิตะจังหวัดโออิตะ ที่หมายแรกก็คือพิพิธภัณฑ์ Attack on Titan จัดแสดงผลงานต้นฉบับของมังงะเรื่องผาพิภพไททัน นอกจากนั้นยังมีพิพิธภัณฑ์เกี๊ยะที่รวบรวมเกี๊ยะจากทั่วญี่ปุ่นมาจัดแสดง และพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาฮินะที่มีมากถึง 4,500 ตัว แวะทานข้าวหน้าปลาไหลกันที่ร้านอิตายะฮองเกะ ซึ่งเปิดมานานกว่า 160 ปี ปิดท้ายวันด้วยเวิร์กช็อปบ๊วยไซรัปที่โรงงานอุเมชูกุระโอยามะ ที่หมู่บ้านโอยามะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตเหล้าบ๊วยขึ้นชื่อของภูมิภาค Kyushu มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลสอนทุกขั้นตอนอย่างใกล้ชิด ได้รับทั้งความสนุกและความรู้ที่แปลกใหม่ วันที่ 5 เรายังอยู่กันที่จังหวัดโออิตะ เช้านี้ออกมารับความสดชื่นกันที่น้ำตกซากุระดากิ เอกลักษณ์เด่นของน้ำตกแห่งนี้อยู่ที่สายน้ำที่กระเซ็นราวกับกลีบดอกซากุระโปรยปลายในช่วงฤดูใบไม้ผลิ จึงเป็นที่มาของชื่อเรียกน้ำตกนั่นเอง ระหว่างรอขึ้นรถไฟไปจุดหมายถัดไปที่สถานีอามากาเสะ มีจุดให้เสี่ยงเซียมซีน้ำพุร้อนที่บ่อออนเซ็นเล็กๆด้านหน้าสถานี เมื่อจุ่มใบเซียมซีลงไปในน้ำพุร้อน คำทำนายจะค่อยๆปรากฏขึ้นมา เอาละ ได้เวลาขึ้นรถไฟยูฟูอินโนโมริ มุ่งหน้าไปยังสถานียูฟูอินกันแล้ว ถ้าได้ขึ้นมาแล้วก็อย่าเผลอหลับเลยนะ เพราะระหว่างทางวิวสวยมากๆ แวะชิมขนมที่ร้านเทลาโต้ เป็นร้านขายเจลาโต้มัทฉะที่ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น มีความเข้มข้นให้เลือกถึง 6 ระดับ จากนั้นก็เดินเล่นชมธรรมชาติจนสุดทางที่ทะเลสาบคินริน น้ำของที่นี่มีความใสและอุ่นอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากมีน้ำออนเซ็นไหลมารวมกับน้ำในทะเลสาบนั่นเอง เอาเดินทางกันต่อมาที่เมืองเบปปุ เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องจิโกคุเมกุริ กิจกรรมทัวร์บ่อนรกทั้ง 8 บ่อ เช่น บ่อน้ำพุร้อนสีฟ้า บ่อน้ำพุร้อนสีแดงส้ม เมื่อเดินทัวร์ครบแล้ว แนะนำให้ลองชิมไข่ต้มบ่อนรกกันด้วยนะ ไปอิ่มจุกๆกับเมนูอาหารนึ่งนรกจิโกคุมุชิ อาหารขึ้นชื่อของย่านคานาวะที่มีมานานกว่า 400 ปี เข้าสู่วันสุดท้ายแล้ว เดินทางติดๆกันมาหลายวันก็ขอผ่อนคลายความเมื่อยล้าให้สบายตัวสักหน่อย ด้วยการไปอบทรายร้อนที่เฮียวตันออนเซ็น ทรายที่เฮียวตันออนเซ็นเป็นทรายจากเบปปุ 100% มีสัมผัสที่ละเอียดนุ่ม มีอุณหภูมิที่พอเหมาะ การอบทรายจะช่วยขับเหงื่อและของเสียออกจากร่างกาย อีกทั้งช่วยให้โลหิตไหลเวียนได้ดีทำให้มีสุขภาพแข็งแรง การอบทรายที่นี่เป็นการบริการด้วยตัวเอง จะมีขั้นตอนเขียนเอาไว้ให้ทำตามได้ง่ายๆ มีภาษาไทยด้วย จากอบทรายร้อนเสร็จแล้วเรามุ่งหน้าต่อไปยังเมียวบังออนเซ็น จุดเด่นของที่นี่คือส่วนประกอบที่มีกำมะถันสูง ทำให้มีกลิ่นกำมะถันที่ค่อนข้างแรงกว่าที่อื่น ทั้งนี้กำมะถันจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่น และความอ่อนเยาว์ให้กับผิว สามารถรักษาโรคผิวหนังได้ ใกล้ๆกับเมียวบังออนเซ็นมีร้านโอคาโมโตยะ ซึ่งเป็นร้านขายพุดดิ้งที่ใช้วิธีการเดียวกับนึ่งนรก จุดเด่นอยู่ที่เนื้อพุดดิ้งเนียนนุ่ม ราดด้วยคาราเมลที่มีความขมพอดี ตัดกับรสหวานของเนื้อพุดดิ้งได้อย่างลงตัว เมืองสุดท้ายของทริป เรามาเดินเล่นกันที่เมืองคิสึกิ ฉายาลิตเติ้ลเกียวโตแห่งโออิตะ ที่นี่นอกจากจะเป็นเขตเมืองซามูไรเก่าแก่แล้ว ยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งกิโมโนอีกด้วย เพื่อให้ได้บรรยากาศต้องเช่าชุดกิโมโนมาเดินเล่นถ่ายรูปในเมืองกันนะ และขอลากันด้วยร้านน้ำชาไดโนชายะ นั่งดื่มชาเขียวแบบดั้งเดิมคู่ขนมวากาชิ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า มาตาเน่